จะเฉลยให้ฟังค่ะว่าเรารู้จักรอสิบที่ไหน รอสิบเนี่ยนะคะเรารู้จักใน ICQ ก่อน อืม ก็เรามีรู้จักดาราฮอลลีวูดด้วยคนที่เล่นเป็นคนผมทองไอ้เนี่ยเขาใช้ชื่อเบนชายนะคะ เล่นไอ้เนี่ยเชียงไฮนูเนี่ยนะคะ แล้วเมียคนอ้วนอ้วนมากเลยด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รู้จักไอ้นี่รู้จักรู้จักรอสิบนะคะ ก็เขาเล่น ICQ เขาบอกเขาไม่ไม่จบเลยจบแค่ป .สี่ นะคะแล้วก็ลุงเขาเนี่ย เคยเผาเคยเผาทิ้งทิ้งเพราะว่าใครเพราะลุงเราอะ เรารู้เดียวสมิธเราบอกเป็นรอห้าเขาไม่คนเขาไม่เชื่อเพราะว่า มีเซ็กหมู่กัน นะ นะคะ เขาเลยเผาทิ้ง แต่ลุงแต่จริงเขา relate กันนะคะตระกูลเขาอาคิโนกันหมดแต่เขาบอกเราเนี้ย นะเราก็เลยบอกอ๋อเหรออืมแล้วเขาก็มานั่นแล้วเขาก็ถือเอกสารเรามั้งว่าเราเอนทานติดที่ไหนอะไรเงี้ยตามถือเอกสารเพราะว่าเพื่อนเราไอ้เล็กซ์มินิโซตาคนนี้ที่เป็นไอที ยู เอส Ambassador เนี่ยก็คือก็คือตัวเขาเนี่ยค่ะแต่เขาเปลี่ยนหน้าตา ก็คือโจซิงฉืออะไรเงี้ย บรูซลีอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนหน้าตา จริงบรูซลีอ่ะลูกชายเขาคือตัวเขานะฮะแล้วเมียเขาก็คือตัวเขาแต่เขา โดนคนสังหารฆ่าทิ้งอืม แล้วก็ ก็ถือเอกสารเรามาเพราะว่าเราเคยถามให้เขาดูคะแนนเอนทานให้นะคะซึ่งเขาบอกคะแนนผิดมา เขาบอกเราสองร้อยกว่าจริงๆเราห้าร้อยกว่าอืมนั่นแหละแต่เขาไม่ให้ไม่ให้รู้คะแนนจริงนะคะ แล้วผู้ลูกชายเราถือ login มาให้ เสร็จแล้ว login ที่มีว่า มีชื่อเราเนี่ยห้าร้อยกว่าแล้วก็เลยตอนหลังเนี่ย คงเวชนนท์เนี่ย ก็คือเขาได้ไปก็คือธัญลักษณ์เปลี่ยนเพลงเนี่ย ได้เอ่อได้ login เราไปนะคะ เขาก็ไปขอเปลี่ยนชื่อแปลกนะ แต่บังเอิญในไทย ไอ ดี เนี่ยตามที่เฉลยอะค่ะ ไอ ดี ไม่เชียงไม่ใช่เขาอยู่เพราะเราชอบทำสีผม เขายังถือเลือดเรา A negative ไปตรวจ biomarker ที่ศิริราชด้วยนะเราเรียนที่ไหนก็ตามไปเก็บ documentation เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้รางวัลแล้วเอา บ้านเขาเนี่ยคือเขาจริงๆเขาคือพี่เอกป้าเอกเนี่ยค่ะ พี่รหัสองครักษ์เราเองอะนะคะ ก็คือ ไม่รู้ทำไมเขาคือโคลีนแฮมบาเซนนะคะเขายังเอาเลือดลูกเราไปเยอะเลยนะจริงลูกเอ่อเลือดเขาบ้านเขา B positive นะเขาก็ไปอยู่ในกลุ่มเลือด A negative เพื่อตรวจ biomarker เข้าเมืองใช่ไหมก็สะสมเลือดในหลวงอังกฤษเนี่ยเพื่อเข้าเข้าเมืองคนฟิลิปปินส์กลุ่มเนี้ย ก็เขารู้จักกับไม้แดมแมนเนี่ยหรือไม้พี่ลมพรเนี่ยนะคะ ชอบแต่งตัวเป็นฝรั่งทีหลัง ก็คือบ้านลิงซาลองกาเนี่ยนะคะ อืมการเหมือน documentation I, I can love you like that นี่ก็เป็นเพื่อนเราคนนี้เข้าไป พอเข้าได้แล้วก็เข้าคนรู้ว่าบอยมีแม่เป็นฝรั่งไงฮะ มารีตัวเน็ตปุ๊บพอเขาเข้าประเทศโอ้เข้าตัดหน้าเลย น่ากลัวมากแล้วก็ ให้ไปยึดพ่อเขาใช่ไหมปาเป้มาฮะ ยึดพระราชวังรอห้าไล่รอห้าจากวังเรียบร้อยละ อืม